มากเพราะว่าเวลา ทิ่มแทงเข็มไปนะคะโมบายบรรจุ 6-7 เตียงด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเวลานะคะแพทย์พยาบาลบอกไม่ต้องกลัวเย็นฉ่ำแอร์ดีนะคะจากนั้นนะคะก็จะได้เป็นการตรวจร่างกายนิดหนึ่งก่อนซักประวัติด้วยนะคะ เอาแน่นะคะตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมคะ ประวัติตัวเองแล้วนะคะวางปากกาไว้ให้ด้วยเพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะได้เขียนต้องตาลายด้วยนะคะ
ผมลงไม่ได้เลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขียนมาเสร็จแล้วนะคะเราก็ในวันค่ะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 41 นะคะก็จะมาให้ก็ใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ร่วมบริจาค
สามารถถามมาถามที่โต๊ะได้เลยนะครับครับผม
ก็ยินดีนะคะที่ตรงนั้นในวันนี้ ต้องใช้นะคะทำภารกิจในการเตรียมเนี่ยก็ อะไรนี่เขาเรียก ฉะฉานนิด
ลงทะเบียนกรอกประวัติกันตรงนี้นะครับ ต่อไปที่มุมนะครับ ก็หลังจากที่รับภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็
ผ่านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 4 โอเคทำหน้าค่ะ อยู่ที่นี่หนูย้าย โอเคขอบคุณมากๆนะคะมีวัดความดันกันนะคะตื่นเต้นได้ยืนขาเดียวไม่ได้นะคะแล้วก็เอามือไปไว้ข้างหน้านะคะเราคิดว่ากันนะคะในวันพรุ่งนี้มีกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ค่ะและในวันนี้นะคะก็ให้เกียรตินะคะหลายๆท่าน งานตะกร้าตรงนี้แหละค่ะขึ้นไปอย่างรถแต่เดี๋ยว ทางทีมไว้ ใช้การได้ไหมนั่นหมายถึงว่า เรื่องปกติดีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวว่าใครต้องทำอะไรที่ไหนนะเพราะว่าพร้อมกันทั่วประเทศนะคะวันนั้นบริจาคดวงตาใช่ไหมคะ นั่งก่อนเลยค่ะมีเก้าอี้น้องนั่งก่อนเลยสองท่านนี้เลยนะคะร่วมบริจาคโลหิตไหมคะวันนี้ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงผบ.ขออนุญาต
มีเงินให้เงิน นะ มีทองให้ทองมีความรู้ให้ความรู้มีแรงช่วยแรง ถ้าไม่มีโอกาส ให้เลือดก็ถือเป็นกุศลครับเนื่องในวโรกาสนะครับวัน อันเป็นมงคลพระน้อมรำลึกของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับ นะครับก็หน่วยทหารในค่ายวชิราวุธนะครับได้จัดกำลังพลมาร่วม กิจกรรมบริจาคโลหิตนะครับ ก็มีอยู่หลายนายนะครับก็มีเป็นนายทหารในสิบและน้องทหารนะครับร่วมบริจาคก็ในฐานะของผู้บัญชา ของ มณฑลทหารบกที่ 41 แล้วก็ทาง ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 41 นะครับและผู้บัญชาก็มาให้กำลังใจ กำลังพลที่มาร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็ถือเป็นขวัญกำลังใจและเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์และก็เกิดกุศลนะครับ
นะคะและสักครู่หนึ่งนะคะเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆไม่แน่ใจว่านะคะ
ที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตแต่ว่าวันนี้ทำมีความรู้สึกแบบ
นี่ไงบางทีค่ะ หัวใจ ของน้องพนักงานที่วางไว้ที่ เจ้าหน้าที่บริจาคดวงตาในสโมสรวีรไทย อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าจะต้องมา
ดีแล้วล่ะแล้วบริจาคหลายครั้งยังเนี่ย เป็นไงบ้าง ธรรมดาเดี๋ยวก็ชิน บริจาคหลายครั้งก็จะให้เลือด
มหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ